ไม่กัดนะแบม
แปะที่แปะเอาหัวแปะนี่ไอ้กุ้ง
ใกล้แม่งไม่แดก
โอ้ แปะไป ค่อยๆพายเข้าไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ช่วยพาย
ตั้งคันนี้หน่อยลูกเดี๋ยวติดยาก พอผ่านระยะปลามาแล้วตั้งคันเอาเก็บเหยื่อเลย
มาละ
ไม่ตีอ่ะนี่ไง ต่อเพื่อนหน้าโดน เหยื่อมันไม่ลง
งงจังงงง
ไอ้เหี้ยตบ ไอ้เหี้ยเหยื่อผิดไปเลย
จับง่ายแบบนี้
ไม่อยู่
เอาไงสิ
เอามันตีได้ไหม
ได้ตีเลย
ไม่จะเอาตัวไอ้ที่
ตีกันนะ
พอกันเลย ไอ้เหี้ยทั้งนายทั้งหลานเลย ใช้โคตรกันเปลืองที่ผายเลย เดี๋ยวเล็งข้องนั้นไว้เล็งข้องนั้นไว้มันตีง่ายเล็งไว้
ข้างไหน
ข้องมันจะ ไม่ต้องไปแย่งปลา เหยื่อลงกล่องสายที่ มันติดพอดี
นี่ข้างใน
ไหน
อุ้ย
โอ้ยไอ้เบสอยู่มั้ง
อยู่ข้างนี้วะ
นี่ขนลุก
ตบไอ้เหี้ย ฟองขึ้นฟองขึ้น
เหนื่อยที่หายเลยว่ะ
ยังใหญ่
กัดไอเบสเหรอ
อืม
กระแทกเหรอ
ได้
ตบหรือกัดตบ
กัด
นี่โดนได้ไงวะ
กูไม่รู้ตีข้องไหนสัตว์เมื่อยมากเลยตอนนี้
มันกัดไม่
โอ้ย หลับแล้ว เอามึงจนได้น่ะ โอ้โหดูคอกตัว มึงนี้แข็งด้วย เฮ้ยเดี๋ยวหลุด เฮ้ยเดี๋ยวหลุดไม่มีกระชอนด้วย
ไม่มี
แต่กุ้งเอาตัววิ่งมาบ้าง โอ้ยจะหลุดแล้วด้วย หลุดจังวะ
ไม่หลุดเกี่ยวสองเงี้ยงเกี่ยวสองเงี้ยง
นี่ โอ้โหดูแม่
หัวจะไป
นี่นะครับลูกคอก เขาแหลมก็มาถึงครับแน่นอนครับผมไม่เคยกินชะโดเนาะ ให้เพื่อนๆมา ตกกันต่อ ไป น่าจะมีเยอะฮะ ไปแล้วนะครับ เย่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  มาถึงแล้วนะครับเขาแหลมโอ้โห
ห้ามตกแล้วตั้งแต่ตั้งคันเลย
สุดยอดเลยนะครับผม